หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดอกเตอร์สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ ทุกวันนี้ผมหลับตาครั้งใดเป็นต้องเห็นพระสงฆ์นั่งเหลืองอาราม เต็มตาไปหมดทุกที หากทำให้ภาพที่เป็นบุญเป็นกุศลมาประทับอยู่ในใจได้อย่างนี้ จะปลอดภัยจากอบายภูมิ เพราะเมื่อหลับตาเห็นภาพที่ดีจนเคยชิน ถึงคราวต้องหลับตาครั้งสุดท้าย เป็นการถาวร ก็ย่อมต้องเห็นภาพเดียวกันนั้น และหากจิตหลุดออกจากร่าง ไปขณะที่เห็นภาพอันเป็นกุศลเหล่านี้ สุคติภูมิย่อมเป็นที่หวังได้ โยมแม่ของพระรูปหนึ่ง เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ตอนอายุเจ็ดสิบเศษ หมอบอกว่าน่าจะอยู่ได้ไม่เกินห้าเดือน เมื่อทราบดังนั้น พระท่านจึงพาโยมแม่ไปหาพระอาจารย์ดวงดีที่วัดทุ่งจำปี เนื่องจากต้องการช่วยให้โยมแม่พ้นจากอบายภูมิ เพราะที่ผ่านมาเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้เยอะ แต่ด้วยความที่โยมแม่ของท่านอาการแย่มาก ทำอะไรได้ลำบาก หลวงปู่ดวงดี ท่านจึงสอนให้ทำจิตตภาวนา เพียงแค่กำหนดพุทโธ ธัมโมสังโฆ ตลอดเวลาที่ตื่น วันหนึ่งหนึ่งไม่ต้องทำอย่างอื่น ให้นอนกำหนดเท่านั้น เดือนแรกกำหนดพุทโธ เดือนที่สองกำหนดธัมโม เดือนที่สามกำหนดสังโฆ เมื่อพุทโธธัมโมสังโฆ ครบหกเดือนแล้ว โยมแม่ก็ตาย และตายอย่างมีสติ ขณะที่กำลังร่วมสวดมนต์ พร้อมไปกับพระสงฆ์ เมื่อญาติผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณตาย หากลูกหลานคนสนิทสามารถบวชได้ ควรบวชแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน เพราะกุศลจากการบวชนั้นแรง หากญาติมิตรของเราพลั้งพลาดต้องลงไปอยู่ในอบายภูมิ กุศลจากการบวชนั้นอาจจะช่วยดึงเขาให้พ้นจากอบายภูมิได้ เมื่อรู้แล้วไม่ควรจะประมาท เร่งทำดีด้วยตัวเองไว้ก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องรอให้ใคร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ การเตรียมเสบียงไว้เองตั้งแต่เนิ่นๆนั้น จะทำให้เดินทางไปปรโลกได้อย่างสบายใจ เพราะไม่ต้องเป็นกังวลว่า ลูกหลานญาติมิตรจะลืมอุทิศบุญกุศลให้เราหรือไม่ สรุปแล้ว เรื่องการเตรียมตัวตายอย่างมีสตินั้น จะฝึกกันให้ชำนาญตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ หรือจะรอไปลุ้นกันในช่วงวิกฤตก่อนตาย ก็ต้องเลือกกันเอาเอง แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม